สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ YouTube ครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัด
ยุ
อโยธยา
ธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะ วันนี้ผมอยู่กับพี่อาร์ตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ยำเขย่าทะเลดองนะครับ
ครับผม
แล้วก็น้อง น้องไอซ์หีบเหล็ก
ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่ น้อง่ไอซ์ น้องไอซ์นะ เป็นแฟนของ
แฟนแฟนแฟนคลับ
อ่า แฟนคลับ แฟนคลับป้ากบนะนี่ครับ วันนี้เป็นร้านสีสีแดงเนาะ
สีแดงครับผม
สีน้ำโชคไหมสีน้ำโชคไหมสีแดงนะ
สีข้องนะครับ
นี่ข้างบนเขียนว่าร้านป้ากบยำสามแซ่บอันนี้เป็นร้านที่ทางทางเอ่อสาขาทำมานะฮะแต่ของป้ากบเดี๋ยวน่าจะติดพรุ่งนี้นะฮะก็ไปปริ้นอยู่นะฮะ
อ่า
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าป้ากบ จะยำให้ลูกค้ากิน ชาวอยุธยาได้กินแซ่บแค่ไหนนะฮะนี่ครับกำลังเตรียมของนะตอนนี้นะ
เพิ่งมาถึงใหม่ๆดู
เออเพิ่งมาถึงเลยนี่ครับมีคนมานั่งรออยู่ตรงนี้นะนี่ครับ วันนี้มีเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเอ่อรายการของสดน่าจะมีปูม้า หอยนางรมกุ้งสดหมึกสาย
สุดสาย
มีไข่แดงเค็มมีเอ่อ
เจอ
ปูจืด แหนม แล้วก็ไข่ปลาหมึกนะนี่ครับโอ้ นี่ครับ กำลังจัดร้านจัดอะไรอยู่นะสักครู่นะฮะ วันนี้ป้ากบมาในชุดสีแดงนะครับวันนี้ สวัสดีครับป้ากบ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหมือนเขาไม่ไข้ด้วยไง
เป็นไข้ด้วยโอ้ป้ากบ
ท้องเสียอาหารเป็นพิษ
จริงเหรอ
ไปฉีดยามาไม่ได้ดูเลยเลยดูเลย
อ๋อเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เขาให้น้ำเกลือกันมาเออ
อ้าวจริงเหรอผมผมเห็นผมเห็นอยู่ว่าโพส
เขาไม่ได้กินเบียร์ที่ไหนนะเขากินน้ำเกลือ
กินน้ำเกลือนะฮะไม่ได้กินเบียร์แล้วป่วยนะ เจอกันที่อยุธยานะวันนี้นะครับนี่ครับสักครู่นะสักครู่เจอกันครับ อ่าเรามาดูวัตถุดิบกันนะฮะว่าอยุธยามีอะไรบ้างนะฮะเห็นป้ากบไลฟ์สดไปตลาด ตลาดอะไรเอ่ยสี่มุมเมืองมั้ย เออตลาด ตลาดไทยเรื่องสักอย่างนะฮะนี่ครับนี่มีปูม้านะ ปูม้า กุ้งสด มีปลาหมึกสายโว้หมึกสายด้วยนะนี่หอยนางรมนะฮะ นี่หอยนางรมนะฮะกุ้งสด กุ้งสดหมูยอนะฮะ หมูยอแล้วก็ไข่นี่ครับ ด้านนู้นจะเป็นผลไม้นะเออจะเป็นผักนะฮะ สวัสดีครับรับบัตรคิวก่อนเลยนะครับอ่ารับบัตรคิวได้เลยนะครับ ร้านไม่เป็นร้านเขียนด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับก็จะมีผักที่ร้านป้ากบเตรียมไว้นะ ก็มีข้าวโพดมะม่วงนะฮะใบสะระแหน่ชีต้นหอมไข่หลากสีนะไข่เค็ม วันนี้มีไหลบัวด้วยนะฮะไหลบัวนะครับสดๆนะนี่มะม่วง นี่ครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านนะครับชื่ออะไรครับ น้องกี้นะน้องกี้บอกเหนื่อยมากตั้งแต่ตีสองเลยเนาะโอ้สู้ๆนะสู้ๆน้องกี้ วันแรกทุกสาขาก็จะเหนื่อยแบบนี้นะฮะก็ต้องทำไปนะฮะนี่บรรยากาศข้างๆร้านนะ นี่แล้วก็ยังมีลูกค้านั่งรอด้านหน้านะ อยู่ตรงข้ามร้านทองกวนอิมเยาวราชนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าโรจนะนะตรงนี้ เยาฮัน อยุธยาสโตอะไรสักอย่างหนึ่งแถวนี้นะ นี่ครับ
ขอน้ำแข็งโปะของหน่อย
ประกบเออน้ำเยอะ
ตัวเองเอากำมังถังไปรอข้างหน้านะน้ำแข็งหยด
สู้ๆครับ
เอง
อ่า อ่าบินแรกมันเลยบินแรก บินแรกกลับบ้านนะครับ เออ
เผ็ดมากก็จะเผ็ดมากๆเลยนะครับ เราแนะนำให้เป็นเผ็ดกลางนะครับ
โอเค ได้ แล้วมันยังมีถั่วถั่วถั่วกับไอเนี่ยถั่วถั่วกับเอ่อหอมเจียวอ่ะมีไหม
เรียบร้อยแล้ว
เอาเอาเจียวมาเลยให้ถั่วเขาด้วยนะให้ถั่วเขาด้วย เอาใช่ใช่ เอาเขาเนี่ย อ๋อมันนี่ก็ได้มันนี่ก็ได้ใช่ไหม อ๋ออันหนึ่งครับ รอก่อนนะครับแป๊บเดียว
ก็ร้านวิชาการกับร้านโอเค
เบอร์เขียนเขียนหมายเลขยัง ถึงคิวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่คิวเท่าไหร่ อันนี้มันเหลือถึงเท่าไหร่แล้วมัน
อ่า
คิวเท่าไหร่แล้วจะได้เขียนเลขก็จบไว้ร้านเลข จะเป็นห้า
เป็นห้าเนาะ
อ่า เขียนเลขด้วย
จะเอาไว้ทางนู้นก็ได้ก็เขียนใหม่ ตึงขอน้ำเขียวหน่อย เอาน้ำแข็งใส่ปูม้าหน่อย เผ็ดปานกลางปลาร้าได้
แล้วตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะ บรรยากาศหน้าร้านนะ ในคิวแรกนะนี่รอรอเพื่อนมาใช่ไหม รอจะพามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราไปชิมนะเดี๋ยวไปชิม ชิมคนแรกนะ
ตัวเองมาชิมก่อนจ้าไหนเอ่ย
มาแล้วนี่นี่มาแล้ว ของไม่ทัน
เอาอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะ
นี่
เอาถังขยะให้ลูกค้าด้านหน้า
ใจเย็นใจเย็น
เอาอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะ
เอาเลยค่ะ เอารสนี้เลย
ได้ไหม
เอาช้อนช้อนตรง
เอารถนี้
ขอกล่องพลาสติกหน่อย
นี้เลยครับ ช้อนตรงนี้เลยครับ
นั่นแหละไอ้นั่นน่ะ
กล่องพลาสติก
โอ้ แล้วพี่เก็บเอง จบไหมกูจะได้ไปกินนี่ก็ถือว่าอยู่ก็แสดงว่าพักที่นู่นด้วยใช่ไหม โอเคนะวันนี้มาอยู่ถึงถิ่น คราวนี้ป้ากบมาหาเราแล้วนะเราไม่ต้องไปหาป้ากบมาโอเคมาแล้ว
ใส่ถุงมือ
หมึกสายแล้วก็ไข่หมึกนะฮะ
เอากล่องมาตั้งตรงนี้เลย เอาถุงตรงนู้นมาตั้งตรงนี้เลย เอาใส่นี่มา ไม่เก็บเยอะ ใส่หมูด้วย สองจ้า สองของใครเอ่ย
ร้านของ
ยำกุ้งสุก
อ่า ไม่ปลาร้านะ
ไม่ปลาร้าเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย เผ็ด <coughs> น้อย
อ่าไม่เปลี่ยนก่อน อ่า
สามมั้งสามหรือสี่นี่แหละ <coughs>
เปลี่ยนน้ำลวกให้หน่อย น้ำลวกใครนะโซดา
ของเรา ใส่ถ้วย ใส่ถ้วย
พี่ชิมก่อนจ้ะ
ชิมไหมครับ
พี่คะชิมก่อนเดี๋ยวเผื่ออะไรเพิ่มเติมเผื่ออะไรเพิ่มเติม
ชิมไหมครับ
ไม่เป็นไรเอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้ แปดสิบบาทนะกุ้งสุก จะมีหมูยอด้วยนะ เจ้านี้ อย่างอย่างหนึ่งหมูยอรอแป๊บนึงนะครับ รอก่อน
อาจารย์ตังอาจารย์ตัง
ร้อย ร้อยหกสิบ มีเท่าไหร่ ร้อยร้อยร้อยสี่สิบพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ร้อยสี่สิบทอนหก
เดี๋ยวค่อยจุดค่ะเดี๋ยวค่อยจุด
โอ้ดีนะอันเบลอเลยมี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 ช้อนหรือยังครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะโอ้ขอบคุณนะครับนี่เดี๋ยวรอรอรออย่างหนึ่ง เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เออจับใส่ผักให้หน่อยครับจับผัก นี่นี่นี่อันนี้ครับอันนี้ อร่อยไหม
ไม่ใช่เขาชิมแล้วแล้วเขาต้องบอกอร่อยนะ
ครับหมูยอหกสิบบาทเท่านั้นเองนะยำกุ้งสดแปดสิบโอ้โห นั่นแหละเอาเอาให้ประกบเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องมาโรยผักนิดหน่อยนะ ไฟเขียว แหม โอ้โห อันนี้แค่หกสิบบาท
เอาช้อนส้อมให้ดู
นี่ ช้อนไม่ต้องครับช้อนไม่ต้อง
ช้อนไม่ต้อง
ช้อนไม่ต้อง
ที่ที่อยู่นี้ไม่ต้องกัน
อ่า ใส่ผักไปเขียวอย่างนี้ครับผมสามอย่าง
สามค่ะ
สาม
คุณแพรวค่ะ
โอเค
เออ
เราไม่ต้องนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเอาไปใส่ของนะไม่ต้องมาเก็บ
อ่า
อร่อยนะครับ อร่อยนะครับ
ชื่ออันนี้อันนี้ชื่ออะไรแพรวเหรอ
แพรวค่ะ
แพรวนี้น่าเป็นที่สี่
ยำหอยนางรมนะเผ็ดน้อยไม่ล้านะจ๊ะ
อันนี้มาก่อนเหรอ อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ ของของน้องอันไหนอ่ะ
ไม่ก็ตอนที่พี่ชารับอ่ะ
เหมือนกันอ่ะ
ใช่อันเนี้ยที่พี่สั่งให้พี่ชารับอ่ะ
อ๋อแล้ว
จ้า ติ๊กติ๊กในใบต้องติดติ๊ก
ปูม้าปลาร้า
ใบปกติอะ
เผ็ดกลางเนาะ
เอาใบปกติใบเปล่าๆอะ ใบจดออเดอร์อะ
เดี๋ยวหลังต้องเตรียมนี่มาดู
อ๋อ นี่เป็นปูม้าสุกนะ
สด สดสด
สุก ชัวร์นะ
สด
ยำแซ่บๆครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทแป๊บเดียว
ตัวเองมาชิมก่อนจ้า
มีไหม
ชิมดีป่ะเดี๋ยวเพื่อเผ็ดเกินมามามาชิมดีกว่ามา
พี่
มาดีกว่าเพราะว่าเออลืมไป เพราะ ตัวเองขอกับทัพเปอร์แวร์หนึ่ง
ยำปูม้านะครับ
ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่อยู่ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ รับคิวตรงนี้นะคะ ใครใส่ช่วยทานก่อนด้วยนะครับ ที่มีแบบพอ
อันนี้บุกใช่ไหม
ฮะ
บุกใช่ไหม ยำบุก
เราก็อยากชิมด้วยอ่ะ
<laughs>
อ่ะ
เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากมาก
ต่อไป
นมนะจ๊ะ หอยนางรมเผ็ดน้อยไม่ลานะ
ไหนขาไก่ไหมเนี่ย ว้ามาจากกรุงเทพ แล้วมาไหว้พระ
รอชิมหน่อยนะรอชิมหน่อยนะ
ขอขอช้อนหน่อย
ครั้งแรกเปล่าครั้งแรก เคยเคยทานไหมฮะร้านป้ากบอ๋อยังเนาะ
ขอขอช้อนหน่อยครับ
ชาวอยุธยานะฮะได้กินกันนะทั่วถึงนะ
หน่อยมือน้องกากระทางแถวนี้นี่ นี่ คนสวยสองคนประชันกันนะตอนนี้
หอยนางรม
ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เขียนเขียนรันแลนเลขตัวเลขด้วยนะ ตัวเลขต้องเขียนนะครับ
เอ่อเขียนได้ที่เขียนให้หน่อย
ชิมก่อนจ้ะ
อืม
อะไรผมจะบอกได้เลยนะ
เห็นจังหวัดอยุธยานะครับก็
ได้แล้วนะ เองเอาเอาช้อนเก็บไว้ตรงนู้นค่ะที่ใส่อ่ะตั้งมาใส่
ถ้ามาดูคลิปนี้ก็ควรจะ โปรโมทให้ด้วยว่าจังหวัดอยุธยาเนี่ยมี
ขอกระมังไว้เลยค่ะ
ร้านยำสามแซ่บนะตั้งที่ หน้าตลาดแกนนะ
กระมังธรรมดา งงงแล้วเนี่ย ต่อด้วย แล้วสี่ไปไหนแล้ววะ
สี่สี่อันนี้แหละสี่อันนี้แหละต่อไปห้า
ได้ เดี๋ยวนั้นไม่ให้เลย
ห้าคนช้างค่ะ
คุณช้าง
เอาแล้วเอาไปทำไมล่ะ
สี่ก่อน
ไปชิมครับไปชิม
สี่ค่ะของตัวเองมี
คุณช้าง
ปูม้าสดหรือสุกจ๊ะ
ไม่ใช่ช้าง ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย
ไม่มีชื่อ
อ้าวแล้วเมื่อกี้คุณช้างคืออะไร
อันนั้นห้า
อ๋อห้าใช่ไหม ไม่มีชื่อ
เบอร์สี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวดูงง สี่อ่าของใครเอ่ย
ไม่มีเป็นห้าไป
นี่ไง
ฮะ
วันนี้สี่ไง
อ่า อ่าเป็นห้าห้าคุณช้างเลย
อ๋อ
ห้าคุณช้างค่ะ
อ่าแล้วคุณช้างเนี่ย
กระมังใหญ่ค่ะ
ใช่ไหมคนเมื่อกี้ใช่ไหม
ยำปูจืดนะคะเผ็ดกลางไม่ล้านะคะแล้วก็หมูยอเผ็ดน้อยไม่ล้านะ
เนี่ยกับขาเนี่ย ใหญ่ ตรงนี้เป็นว่า เรา เย็นมานะมีต้นไม้บังแดดนะวันนี้ก็จะไม่ร้อนมากเท่าไหร่ แต่ที่ผ่านมานี่ก็จะไม่ค่อยร้อนนะ
อ่ะลองชิมดูก่อนนะจ๊ะ จ้ะ เอาอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะ ใบใหญ่อ่ะ นั่นไงอ่า แบบ น้องอ่ะเปิดแฟรนไชส์อ่าน้องอาจจะแบบไม่ค่อยคล่องน้องก็ได้แบบตัวบอกคนอื่นก็คอยบอก แต่เดี๋ยวมันก็จะคล่องเองเพราะว่ามันไม่มีใครเก่งเนาะ หนูอยู่ให้สองวันค่ะ ไข่ปูน้ำแข็ง
สั่งยำไหมครับ นี่เป็น อาหารทะเลนะครับ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะว่าจะมีปูม้า มีกุ้งสุกสดได้นะครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะได้เยอะ ไข่ปลาหมึกครับ นี่แต่ไข่ปลาดิบไม่มี มีมีมีแบบ สุกครับ
อ่ะพี่ใจจริง สิงนะเอาออกไปเลย
หรืออย่างที่เอาสมมติว่าเอา
เอาออกไปเลยอันนั้นเขาแซ็กเอาไปแล้ว
กุ้งใช่ไหมก็เพิ่มได้
คิดตังค์ได้เลยนะจ๊ะ หกค่ะ หกของ หกของใครเอ่ยมียำไส้กรอก ไส้กรอกนะคะเผ็ดปานกลางปลาร้านะคะแล้วก็ยำไข่หมึกนะคะเผ็ดปานกลางปลาร้านะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ตลาดบิ๊กซีนะฮะก็จะมีเป็นแบบ ก็ดี
รบกวนชิมหน่อยนะจ๊ะ ได้ค่ะ
เอ๊ะ
พี่จ๋ารบกวนอีกทีนึงค่ะ หนูชิมไม่ได้
อ๋อป้ากบ ท้องไม่ค่อยดีอยู่นะฮะเข้าโรงพยาบาลมานะก็เลยให้ลูกค้าได้ชิมนะ
อันนี้ให้หนึ่ง ถ้าลงมาพักเขาหันนะเขาไม่พักกลางวัน
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขาอยุธยานะฮะอยู่ตรงตลาดแกรนนะฮะ โรจนะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะนี่เป็นคลิปแรกของสาขาที่นี่นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม SunitJo Travel YouTube ครับสวัสดีครับ
ในครับ อ่าเข้าไป